เนี่ยครับที่วิหารนะครับ ไปดู น้องนุ่นเขาลำนะครับ ผมก็จะพามาแบบใกล้ชิดเลยนะครับ เพื่อเพื่อ เอฟ ซี ครับ เพื่อ เอฟ ซี แล้วครับ มาแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับน้องดำดง นะครับ สีเหลืองมาเลยครับ นะครับ ดำดงยิ้มหน่อย <laughs> เห็นนะมาแล้วครับมาแล้ว นี่นะครับนี่นะครับ ผมตัวสูงมาได้เปรียบอยู่ ผมตัวสูงมาได้เปรียบอยู่นะครับ แต่จะปวดมือนะครับมือสั่นเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้เอาขากล้องมา มาดูดำดงลำกันนะครับลำถวายหลวงพ่อสำเร็จนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ อันนี้ยอมอันนี้ยอมปวดแขนเพื่อ เอฟ ซี เลยนะ ยอมปวดแขนเพื่อ เอฟ ซี เลยนะครับผม ชัดไหมครับชัดไหมครับเพื่อนๆ ชัดหรือไม่ชัดครับขอเสียงหน่อย พิมพ์มาให้หน่อยครับผมชัดไหมจะได้รู้ครับ ขอบคุณมากครับนี่เห็นไหมครับนี่ พยายามไป ใกล้ๆเลยนะครับ เพื่อ เอฟ ซี ครับไม่เพื่อใครครับนี่นะครับให้เห็นเลยนะครับ เบียดเข้าไปนะครับนี่ให้ดูคนนะครับ นี่นะครับให้ดูคน นี่นะครับ คนอื้อนะครับ เดี๋ยวผมได้มุมสูงครับ ตอนแสดงตอนที่ทำการแสดงอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดให้ดูนะครับ นะครับ เอฟแอดแอดมินแอดมินสูงครับได้เปรียบ นี่นะครับ ไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ กดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อปวดแขนเด้อ
อ๋อมันอยู่กลางมันอยู่กลางมันอยู่กลาง
นี่นะครับชุดเหลืองนะครับน้องนุ่น นะ กำลังรำถวายหลวงพ่อสำเร็จนะครับ
อะไรอะ ไม่มานะ ตั้งแต่ตีไม่เคยมานะเพราะว่ามันตอนนั้นนะ เพราะว่าออกจากตีมาจะเล่นตอนนั้นนะ ไม่มาไม่มาครับไม่มา
ฝากกดติดตามให้ด้วยเด้อ
เดี๋ยวเลิกถ่ายก็ถ่ายก็ได้ แล้วก็สะพานไปเก็บไปวัดวัดไอ้วัดหนองมน บางพุทธ ตอนพุธวัน วันอาทิตย์นะไอ้วัน วันอาทิตย์วันอาทิตย์ วัดชุมพล ตอนพุธนะ
อ่าเป็นช่องของ รุ่งฟ้าบารมีครับช่องน้องนุ่นนะครับช่องน้องนุ่นน่าจะไลฟ์ไลฟ์นะครับ นะครับ
ไอ้คนนี้ไอ้ไอ้ออยปะวะ ออยสุธิดา
แต่ตอนนี้ผมถ่ายที่ลำ
น่าจะใช่
ลำถวายหลวงพ่อสำเร็จอยู่นะครับ
มาดูตัวจริงเลยไม่อ้วน แล้วก็ทัดมืออ้วน
นี่นะครับน้องนุ่นสีเหลืองเลยนะครับ น้องนุ่นสีเหลืองนะครับคนเยอะครับคนเยอะ
ขวัญใจ ต่อไก่นุ่นขวัญใจใส่สีน้ำเงิน ขวัญใจมาอะไรไอ้ขวัญใจที่อ่างทองอ่ะ
ช่องของรุ่งฟ้าบารมีครับน่าจะไลฟ์สดนะครับ
แล้วใส่ชุดเหลืองสวย ติดกล้อง
รบกวนถือกล้องถือมือถือให้พี่หน่อยดิถือมือถือพี่แป๊บนึง
โอเค
พอมือพี่มือพี่ไม่ค่อยดีครับ
ว่าต้องดูตารางก่อนว่าตารางมันถึงเปล่ามา ตามมา สมชายตะกี้ไอ้ช่วยแนะนำแต่
มาใช่ไหมนี่นะครับน่าจะจบแล้วนะครับนี่น้องนุ่น น่าจะจบแล้วนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ นี่ครับเจ้าภาพแจกนะครับ ฝากกดติดตามให้หน่อยเด้อ ปวดแขนแล้ว <laughs> นี่นะครับ สวยๆทุกคนนะครับ สวยๆทุกคนนะครับ ไม่สวยไม่ นะครับถ่ายรูปกันอยู่
ที่มันแคบไหม ที่มันแคบไหม
อืมที่ที่ที่แคบวิหารวิหารเล็กก็อย่างนี้แหละวิหาร
แต่นู่นนะไอ้ที่ดูอ่ะมันแคบไหม
อย่างนี้น้อยก็ได้ให้เห็นนุ่นแล้วนะครับ นี่นะครับอย่างน้อยก็ได้เห็นนุ่นแล้วนะครับ นี่นะครับ นะครับ ครับน่ารักกันทุกคนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ นี่นะครับน้องนุ่นมาแล้ว นุ่นชุดเหลืองนะครับ นะครับคนเยอะนะครับคนเยอะเลย
สิ้นสิบบาทหักสินบนนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับขอให้มีเงินร้อยล้าน
เยอะเลยครับ อันนี้นะครับ คนเยอะครับถนน นี่นะครับ
พันล้านกันเลยทีเดียวนะครับอดรออีกสักครู่เดียวครับ
บรรยากาศคนเต็มเลยครับ นี่นะครับ คนเยอะมาก <laughs> คนเยอะมากนะครับ นี่ข้างหลังนะครับจะให้ดูข้างหลัง คนเยอะมากนะครับ นี่นะครับ พ่อค้าก็ปั่นอันนี้อยู่นะครับ คนเยอะมากนะครับ นี่ครับจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ พรุ่งนี้อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ จะดูเสียงอีสานนะครับพรุ่งนี้มีเสียงอีสาน จะไลฟ์สดเสียงอีสานนะครับ ขอโทษนะครับ โอ้ โอ้ยหลุดหลุดหลุดขอโทษนะครับปึ๊บ อุ้ยน้องหนูเสียบหน่อย ขอโทษนะครับ <laughs> มาแล้วครับผม นะครับ ปวดปวดข้อมือเลยครับ ไปดูดำดงลำมาปวดข้อมือเลย นี่นะครับ
เอาละครับช่วงนี้เพื่อไม่ให้เป็นการล่าช้าและเสียเวลา ทีมงานการแสดงจากพระเอก สกุลหุ่นดารา รุ่งฟ้าบารมี พร้อมด้วยพระเอกกฤษดาบารมี ร่วมบรรเลงโดยยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ อาจารย์ปารถไทยบรรเลงและ เจ้าหญิงแห่งวงการลิเกไทยน้องนุ่นเนตรชนกพิพิเชียนช่วงนี้
ยิ้มใหญ่ครับไลฟ์นะครับยิ้มใหญ่ไลฟ์นะครับเดี๋ยวผมสักพัก
ขอเชิญดนตรีปี่พาทย์ไม้แข่งกันเพลงโหมโรงหรือสาธุการ
สักพักผมจะลงแล้วนะครับ
เพื่อเป็นอนัสัญญาณแห่งการแสดง ด้านหน้าเวทีณ บัดนี
ติด้ตามยิ้มใหญ่ได้เลยนะครับยิ้มใหญ่ไลฟ์สดนะครับวันนี้
สารเจตนาเสริมคุณค่าศิลปะไทย หันเหพวงมาลัยใจไขกุญแจดวงตา
เดี๋ยวยิ้มใหญ่ขึ้นบอกด้วยนะครับผมจะลงแล้วนะครับ ยิ้มใหญ่ช่องทาง YouTube นะครับช่องทาง YouTube นะครับ เดี๋ยวดูให้นะครับเดี๋ยวดูให้นะครับ ใครยังไม่ได้ชมเดี๋ยวผมไปตัดต่อใน YouTube ให้ดูนะครับ สำหรับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับ มีโอกาสจะมาถ่าย น้องนุ่นให้อีกให้ดูอีกนะครับ แต่พรุ่งนี้ไปดูเสียงอีสานนะครับยังไงติดตามชมได้นะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับสองทุ่มครึ่ง หยุดหยุดไลฟ์นะครับเดี๋ยวไปดู ที่ช่องอ่า ที่ช่องของรุ่งฟ้าบารมีนะครับ ถ้ามีช่องยิ้มใหญ่นะครับยิ้มใหญ่ นี่นะครับช่องยิ้มใหญ่ นี่นะครับ ยิ้มใหญ่สตูดิโอนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวสักพักผมก็จะลงแล้วครับ ให้ดูบรรยากาศก่อนครับ ทางทางทางคณะเขาไลฟ์อยู่เราไปไลฟ์น่าเกลียดไง ให้ทางคณะเขาไลฟ์
อ้าวเฮ้ อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้ เอกรุ่งฟ้าเรียกวิชาบารมีแสดงแล้วจ้า
ขอบคุณมากครับคุณกองการถ่ายได้จนถึง ออกแขกครับขอบคุณมากครับคุณกองการ